อันนี้คือสัญลักษณ์การอัดคลิปทำไมไม่มามาแล้วนะคะ โอเคค่ะ น้องป .4 นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ แม่จะขออนุญาตนะคะ มาสรุปนะคะ วิทยาการคำนวณในหน่วยที่ 4 การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น สิ่งที่เราจะได้รู้ในหน่วยที่ 4 นี้มีเรื่องของการทำงานของคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมโต้ตอบกับผู้ใช้นะคะ การออกแบบอัลกอริทึม การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch และการเขียนโปรแกรมด้วยคอมพิวเตอร์ เอาเรามาดูก่อน การเขียนโปรแกรมโต้ตอบกับผู้ใช้นะคะ เราก็คือการเขียนอัลกอริทึมนั่นแหละนะคะ อันดับแรกเราจะต้องอะไรคะ จัดลำดับขั้นตอนในการทำงานเป็นลำดับขั้นตอน เหมือนในนี้เขาบอกว่าขั้นตอนเริ่มต้นเขากดคีย์บอร์ดไปทางขวา แล้วให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปทางขวา แล้วกดคีย์บอร์ดไปทางซ้ายสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ แล้วตัวละครก็เคลื่อนที่ไปทางซ้าย หลังจากนั้นเขาก็เอาขั้นตอนในการทำงานของการเคลื่อนที่ของตัวละคร หรือการโต้ตอบกับผู้ใช้เนี่ยมาเขียนในรูปแบบของอัลกอริทึม สัญลักษณ์ เห็นคำว่าสัญลักษณ์เริ่มต้นกับจบไหมคะ มันเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน ส่วนสัญลักษณ์กระบวนการทำงานก็เป็นสัญลักษณ์เดียวกันคือสี่เหลี่ยมนะคะ สังเกตนะลูก อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าตรงมุมมันเป็นมนๆ คือจุดเริ่มต้นกับจุดจบนี่คือสัญลักษณ์อัลกอริทึมยังจำได้ไหม อาจจะไม่ได้ก็ดูบนกระดานเอาได้นะลูก ต่อไปค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์จะมีขั้นตอนการทำงานอยู่ 3 หลักนะคะ ก็คือหน่วยรับหน่วยประมวลผลและหน่วยส่งออก หน่วยรับเข้าอย่างเช่นอะไรบ้างคะ นอกจากคีย์บอร์ดเมาส์แล้วมีอะไรคะเป็นหน่วยรับเข้า นอกจากคีย์บอร์ดเมาส์อะไรเป็นหน่วยรับเข้าได้อีกลูก CPU เป็นหน่วยประมวลผล หน่วยรับเข้า จอภาพเป็นหน่วยส่งออกคือเรามองเห็น หน่วยรับเข้าไมโครโฟนได้ไหม เวลาเราพูดเข้ามีอะไรอีกคะที่เป็นหน่วยรับเข้า หูฟัง หน่วยส่งออกแล้วค่ะ เสียงที่มันส่งออกมา ไมค์คือเราพูดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หูฟังกับลำโพงมันก็คือหน่วยส่งออกนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อ เหมือนตัวนี้ค่ะ เขาบอกว่ากิจกรรม 4.1 อะไรผิดปกติ ก็อันนี้ก็คือเป็นการอะไรคะ ออกแบบกันอะไรคะ ขั้นตอนในการใส่ชุดนักเรียนนะคะ ใส่เสื้อผ้า เขาเริ่มต้นในการใส่กางเกงขายาว ใส่แจ็คเก็ต ใส่เสื้อกล้าม ใส่รองเท้า และใส่ถุงเท้า เด็กคิดว่าใส่อย่างเงี้ยถูกไหมลูก ไม่ถูกตรงไหนลูก ตรงไหน ตรงที่เราควรที่จะใส่ถุงเท้าก่อนที่จะใส่รองเท้าใช่ไหม แต่อันอื่นเนี่ย ใส่แล้วก็ใส่อะไรที่ผิด เสื้อกล้ามมันต้องใส่ก่อนหรือหลังลูก ใส่ก่อน ใส่เสื้อกล้ามแล้วตามด้วยเสื้อแขนยาว แล้วค่อยตามด้วยแจ็คเก็ต แสดงว่าบ้านเขาหนาวมากเลยเนาะ เสร็จแล้วเราค่อยมาสวมถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้า เนี่ย อันนี้แหละเขาเรียกว่ากระบวนการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน หรืออัลกอริทึมนะคะ เนี่ย โอเค เราสรุปไปแล้วเนาะเมื่อกี้ เช่นเดียวกันนะคะ การทำงานหรือการเขียนโปรแกรม สามารถเขียนโปรแกรมโดยไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ได้ คือเว็บไซต์ code.org เว็บไซต์นี้ใช้ได้กี่รูปแบบ ออฟไลน์ได้ไหม ออฟไลน์คือไม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้จริงเหรอ เนี่ยไม่ได้ เว็บไซต์ code.org เนี่ยไม่สามารถใช้ได้เหมือนโปรแกรม Scratch โปรแกรม Scratch คือเจ้าตัว sprite แมวสีส้มน่ะใช้ได้2รูปแบบนะลูก เราโหลดลงมาไว้กับคอมโดยที่ไม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตก็ได้เขาเรียกว่าแบบออฟไลน์ หรือเราจะแบบทำแบบในอินเทอร์เน็ตก็ได้ให้แบบออนไลน์ก็ได้ พูดง่ายๆเจ้า Sprite เนี่ยหรือ Scratch เนี่ยใช้งานได้2รูปแบบแบบออฟไลน์กับออนไลน์ แต่โค้ดใช้ได้รูปแบบเดียวคือออนไลน์เท่านั้นไม่ได้สามารถที่จะโหลดโปรแกรมลงคอมได้ ต้องออนไลน์เท่านั้นต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น หรือการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นง่ายๆให้เราได้เขียนนะคะ เห็นไหมจะไปเลยนี่ไงเห็นไหมที่แม่พูดถึง Scratch เด็กๆคิดออกใช่ไหมตัว Scratch โปรแกรม Scratch เนี่ยแหละตัวนี้แหละก็ใช้งานได้2รูปแบบเหมือนบอกเมื่อกี้ออนไลน์กับออฟไลน์นะคะก็เป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นเหมือนกันนะคะแบบนี้ก็เหมาะกับเรานะคะไม่ยากจนเกินไปนะคะเหมาะกับพวกเรา ทีนี้การออกแบบอัลกอริทึมเหมือนเริ่มต้นที่เราเห็นการออกแบบอัลกอริทึมก็เป็นการออกแบบขั้นตอนกระบวนการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเริ่มต้นกับกระบวนการทำงานและขั้นตอนจบแค่นี้เองนะคะ นี่ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เป็นการ ขั้นตอนในการทำงานของ Scratch เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นลำดับขั้นตอนเช่นเดียวกัน โอเคแม่สรุปให้พวกเราแค่นี้เนาะ